ทีมนี้หรือเปล่าที่เป็นสาม
อีเวิร์
ใส่ชนะ
ไทยแลนด์นี่ครับมือวางอันดับที่11อีเวิร์เดี๋ยวดูลีลาเขาดูลีลาเมื่อกี้ลงตีลังกานี่เดี๋ยวตีลังกากลางอากาศเดี๋ยวดู
นะครับคู่นี้ก็แชมป์นะครับนานาชาติล่าสุดนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
นี่แชมป์นานาชาติด้วย
มี เวียดนามนะครับพม่านะครับมาเลสิงคโปร์จีน
ปากนี่ก็ได้ระดับหนึ่งมานะครับ
ลองก็ลองเอ๊ะที่พูดเรื่องจริงหรือเปล่า นะเรื่องจริงครับ
จริงครับจริงนะ
ดูหน้าตาสันก็รู้ว่าท่านพูดโกหก
ขอบพระคุณท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับกับการไลฟ์สดนะครับผมนี่เหรอชุมชนพลังสิงโตไทย
ครับผม เอาบอกเดี๋ยวนะมีการไลฟ์สดด้วยเหรอ
และ มือกลองน้องห้านะน้องห้าเป็นคนตีกลอง
มีการไลฟ์สดช่วยบอกด้วย
แฟนภรรยาลงได้แล้ว
ทางบ้านให้อภัยครับ ช่าง ที่คัดไม่มีนะช่างไฟก็บอกมาเส้นที่คัดไม่มีนะครับ
ไม่เป็นไรฮะใช้กระโดดเอา
ตัวท่านที่ไหนล่ะ
จะขึ้นไปชั้นมา
ได้ กล้าเปล่า กล้าเปล่า
มันกล้ามันกล้าแต่มีคนเขาขอร้องไว้
ดีแล้วขึ้นไปข้างบนชีวิตจะได้ไม่ตกต่ำ ตกที่สูงไป
ลงนะนะอย่ามาฟังเราสามคนโม ลงไปนะเฮ้ยหนูเอ้ยเอามาก่อนใครวะเนี่ยหนูเอ้ย
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
นะเขาทำการแสดงพยายามนะ
เฮ้ย
อันของท่านปล่อยมา
และโอ้โหดีกองกองหลังเสียงสูเสียงตาเสียงต่ำ อร่อยอร่อยจากทีมงานของ
ชุมชนคนรักสิงโตไทยกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับนะในดวงในดวง มือซ้ายไลฟ์ต่างประเทศ มือขวาไลฟ์ในประเทศ
วันนี้มาหลายๆเพจนะครับแล้วก็รักสิงโตและสิงห์ทองนะครับ
นะครับนะ
เพจหัวหน้าเฮห้าครับ
ผมครับ
พี่เต้โอ้โห นี่นะครับ นี่นะน้อง
น้องสองกับน้องสามครับ น้องห้าตีกอง
นี่นะตัวแทนประเทศไทยครับ โอ้โห ยินดีต้อนรับอาจารย์เคครับสหายฝั่งทนนะครับผม
มาแล้วครับนะครับต้อนรับเจ้าแก่
มา อย่างโทษถือว่ามา
สหายฝั่งทน
นะ อาจารย์เก้ท่าพระนะครับนะ
มีใครจะสั่งเสื้อสั่งได้นะครับผมสหายฝั่งทน
ครับผม
นี่ถ้าเสื้อมา2-3 ปีแล้วจะราคาได้
ปีนี้ทำใหม่เนี่ย
แพงกว่าเก่าแล้ว
ความพร้อมต้องได้นะครับความสามารถต้องมี จิตใจต้องรวมกันให้เป็นหนึ่งครับระหว่างสิงโตสองตัวนี้ อีกตัวหนึ่งจะไปข้างหน้าอีกตัวหนึ่งจะมาข้างหลังพอดีหล่นตรงกลางนะครับนะ จดจ้องเรียงมองครับมองหาดอกไม้มงคล พอไปทางระยะทางที่จะต้องเดินทางไปนั้น หลายร้อยเมตรเกิดอาการลังเลและพะวกพะวงว่าถ้าเดินทางไปแล้วไม่เจอดอกไม้มงคลแล้วเราจะเอาดอกไม้ที่ไหนมากินเพื่อร่างกายนั้นเป็นอมตะ
ไอ้เรื่องดอกไม้เอาไว้ที่หลังครับแต่ตอนนี้เห็นสิงโตขนสีเหลือง นะครับ ผิวสีขาวดูแลจักรยานครับเรื่องราวของพญาสิงห์กันสักหน่อย
ครับผมเขาบอกว่าชุดนี้ชื่อชุดว่า
ว่า
ราชสีห์ทองเหินฟ้า ขึ้นภูผาลุยวารี ตามจี้ดอกไม้มงคลก็คือดอกไม้มันเหาะอยู่ดอกไม้สว่าง เหาะอยู่สิงโตตัวนี้เป็นสิงโตพิเศษ นะ
พิเศษยังไง
อะไร
พิเศษยังไง
ไข่ไข่ไง
อ๋อ
25 บาท เอ้าโอ้โหลีก็อร่อยเลยนะเฮ้ยครับเอ๊ะ นาฬิกาครับลีลาท่านี้ ถ้าประเทศไทยก็บอกนาฬิกาลูกตุ้มแต่ถ้าเป็นต่างแดน
ครับผม
ทำไม เอ๊ะ ตบมือ แหมเหมือนเท้าหลังมาใส่ตายังไงไม่รู้
ใส่เบรก
เอานี่นะนี่นะเอาดิเอาดิ จะไม่ตบมือดังๆบ้างครับเหรอครับ เป็นกำลังแรงใจกับผู้แสดง สองแสง มีน้ำไหม
ติดตามได้ติดตามได้
นี่นะครับนะลีลาของเขาครับ ปิดตัวโอ้โหเป็นไงแล้ว
นี่ครับเสียงจังหวะมาโอ้โหเลยครับ แต่ชุดด้านหน้าของพญาราชสิงห์นะครับ
ตบมือโอ้โห
มองซ้ายมองขวาโอ้โห
ความดุดันนะครับนะความสัมผัส นะครับ ได้หมดครับนะไม่สงสัยเลย
ทำไม
นะทำไมว่าเป็นแชมป์ที่ไหนนะแชมป์ที่ไหนนะ แชมป์ที่ไหนนะฮะใหม่ๆ
ล่าสุดจาก
ร้อยเอ็ดแชมป์จากร้อยเอ็ดนะครับ
จังหวัด ร้อยเอ็ด
และเป็นมือวางอันดับที่11ของโลก
ครับ
นะครับศิษย์เอกท้าวมหาพรหม
เดี๋ยววันที่ 25 น่าจะเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศสิงคโปร์
สิงคโปร์นะครับนะ
นำธงชาติไทยไปโบกสะบัด
ฮะ
นะครับว่าให้รู้ว่านี่คือสิงโตประเทศไทย
ครับผม
ลูกหลานองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชฝั่งธนบุรีนะครับเพราะว่าเวลานี้เขาอยู่ตลาดอยู่ครับ
ชื่นชอบผลงาน
ฝั่งธนบุรี
ครับชื่นชอบผลงานดูไลฟ์สดกันได้นะครับ นะครับที่ชุมชนคนรักสิงโตไทย เข้าไปเป็นเพื่อนนะครับจะได้รู้ความเคลื่อนไหวว่าการแสดงในประเทศไทยนั้น มีที่ไหนบ้างและจัดงาน
และมีสิงโตชนิดนี้และมีการแสดงมากมายที่ไหนบ้างนะครับนะวันนี้ก็มากันหลายเพจนะครับก็จะเป็นรักสิงโตรักเข็มทอง
ครับผม
นะครับแล้วก็เพจของอ้วนหน้าฮีน่านะครับ แล้วก็นะครับสยามรัฐแบงค์นะครับผมกรอบไทยแลนด์นะครับ
และที่สำคัญที่สุดครับเพจใกล้ตัวท่านสป
ครับ
คุณเอสโกบอแล้วก็นี่ทุกกิจกรรมทุกงานดีๆนะครับ และขาดจะไม่ได้ครับผู้ให้การสนับสนุนและมีบัตร
วันนี้ก็ขอขอบคุณครับท่านสกสุเกตวัชรมงคลครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตธนบุรีครับเป็นประธานคณะกรรมการกิจการสภากรุงเทพมหานครนะครับผม และขอบพระคุณครับชมรมช่วยเหลือศพผู้ไร้ญาติและยากไร้
ครับผมโดยท่านประธาน
คุณสุวยี่
สุวยี่นะครับ
แล้วก็ขอขอบพระคุณครับทีมงานสหายฝั่งธนครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับทีมงานเรือนไทยพระเครื่องนะครับคุณหลวงปู่ไปวัดกำแพง
ครับผม
นะครับขอบพระคุณซุ้มนักเลงพระ นะครับและพระเครื่องสามยอดนิยมขอบคุณคุณเบนยอดไทยพระเครื่องนะครับ ร้านเบญสามห้านะครับเกาะทองครับอยู่ใต้ใหม่นะครับผม
ขึ้นไปแล้ว เฮ้ดอกเป๋ยที่เขาเรื่องลือนักเรื่องลือหนา เป็นต้นยาวิเศษ
ไม่รู้ข้ามอะไรมาก็ไม่รู้ อะไรไม่รู้ข้ามมา อ้าวหันหน้าไปตรงนู้นน่ะ
คุณสมปองนะครับพระจาก
โอ้โห นี่ดูเด็กยกเด็กยกเบาะเด็กยกเบาะ ผู้นำทีมงานนะครับคนนี้นะมานะผ่องโชค นะคนนี้จะนำธงชาติไทยไปโบกสะบัดยังต่างแดน ภาพสิ่งที่ ไม่เคยกินมานะครับนะเขาก็ไม่รู้ว่าจะจัดการสิ่งนี้ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นปรบมือเป็นกำลังแรงใจให้กับสิงโต นี่
ตบมือได้อย่างเดียวเหรอครับถ้าจะมอบรางวัลมอบได้นะครับผม
นี่ ข้ามพระจันทร์มาเห็นหรือเปล่า
มอบรางวัลก็ได้เช่นกัน
ฮะ
นะ
นี่เป็นพระจันทร์นะใส่ตะกร้ามา หามุมแฝงอยู่ แฝงแล้วปึ๊บ นี่ เบอร์3โอ้โหม่วงทันที
เราต้องรักษาความนะครับเพราะว่าการแสดงจริงๆเยอะครับจะชมเต็มที่ประมาณ3 ชั่วโมง นะครับ และจบจากการชมของสิงโตกับสาวดอกไม้แล้ว
ครับผม
สิ่งที่ท่านเห็นอยู่เป็นสายรับอยู่20 กว่าโลนะครับ
ครับผม
นะครับเป็นการแสดงบนสะพานหมื่นปีครับ
อ่ะ เฮ้ยเด็ก ไปไหนเนี่ย เด็ก ตบมือสิครับรออะไร เป็นกำลังแรงใจกันหน่อย สิงโตเกิดอาการเสียดายว่ามันคาบดอกไม้มงคลไม่ได้
แล้วทำไง
ไม่รู้ไปคาบอะไรมานะเป็นสัญลักษณ์เดี๋ยวสักครู่เดียวครับ ผมก็ยังแปลไม่ออกกันเพราะเขาเล่นสิ่งที่เขาเล่นสิ่งที่โอ้โห ท็อปเตอร์ท็อปเตอร์ นี่
โอ้โห บอกแล้วมาพอกินเข้าไปปั๊บมีพละกำลังที่แข็งแรง
ครับ
จาก1เป็น2จาก2เป็น3จาก3เป็น4 5 6 7 8 9
ดูลีลาการลงแล้วนะครับ แต่
ลง
ตรงนี้หลบได้หลายหลังนะลงธรรมดาโลกไม่จำครับ ตีลังกาแป้นห้านะครับนะ แล้วลงคาบสิ่งที่เขาคาบมา ครับเอามามอบให้กับท่านผอ.นะครับ ครับ อ๋อไม่ใช่นะ อ๋อ มอบให้กับเทพเจ้าไทยสวยหรือเทพเจ้าไทยสิงเอียนะครับนะเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งมั่งมีและร่ำรวยเงินทองครับนะ เพราะฉะนั้นเป็นคำอวยพรดีๆให้กับบรรดาท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม จงมั่งคั่งมั่งมีและ